วันนี้ทอล์กกับเหมียนจะพาทุกคนมาเปิดประตูรั้วสู่ดุริยางค์เตรียมตัวให้พร้อม เดี๋ยวเหมียนจะอธิบายให้ฟัง ตามเหมียนมาค่ะ
ก๊อก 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 มาเปิดประตูรั้วบานแรกสู่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ผ่านเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิก ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เมื่อทุกคนอยู่ที่หน้าจอแรกของเว็บไซต์ให้คลิกเลือกเมนูการรับสมัคร จากนั้นจะมีเมนูย่อยๆขึ้นมา ประกอบไปด้วยเมนูข้อมูลหลักสูตร Pre-College เมนูโปรแกรมพิเศษ เมนูกำหนดการสอบ เมนูข้อกำหนดการสอบ เมนูขั้นตอนการรับสมัครและคู่มือสอบ เมนูค่าธรรมเนียมการศึกษาและทุนการศึกษา เมนูสมัครสอบ และเมนูการสมัครสอบสำหรับนักศึกษาชาวต่างประเทศ แต่วันนี้เสมียนจะขอแนะนำเมนูที่สำคัญสองเมนูด้วยกัน ก็คือเมนูข้อกำหนดการสอบ และเมนูสมัครสอบค่ะ วิธีการสมัครสอบสำหรับผู้สมัครรายใหม่ ให้ผู้สมัครเลือกเมนูข้อกำหนดการสอบ จากนั้นให้เลือกหลักสูตรที่ประสงค์จะศึกษาต่อ หน้าจอจะแสดงข้อกำหนดการสอบของแต่ละสาขาวิชา ผู้สมัครสามารถศึกษาข้อกำหนดการสอบนี้ตามสาขาวิชาที่ตนเองสนใจ หากต้องการดาวน์โหลดไฟล์เอกสารเก็บไว้ ก็สามารถกดปุ่มดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยค่ะ และเมื่อศึกษาข้อกำหนดการสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ย้อนกลับขึ้นมาด้านบน เพื่อคลิกสมัครสอบค่ะ เมื่อหน้าจอระบบสารสนเทศการศึกษาเปิดขึ้น ให้คลิกสมัครสอบในส่วนที่หนึ่ง สำหรับผู้สมัครรายใหม่ค่ะ ในหน้าจอยื่นใบสมัครนั้น เราจะเห็นสัญลักษณ์อยู่สองรูปแบบ แบบที่หนึ่ง สัญลักษณ์แบบทึบ หมายความว่ารอบสอบนั้นๆดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว และแบบที่สอง สัญลักษณ์แบบปกติ หมายความว่ารอบสอบนั้นๆกำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการค่ะ ให้ผู้สมัครคลิกเลือกรอบสอบตามระดับชั้นที่สนใจได้เลยค่ะ จากนั้นให้ผู้สมัครกรอกรายละเอียดในใบสมัครให้ครบถ้วน แล้วกดปุ่มตรวจสอบข้อมูล เพื่อยืนยันการสอบต่อไปค่ะ
เมื่อผู้สมัครกดยืนยันข้อมูลและชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะจัดส่ง username และ password ไปยังที่อยู่อีเมล ภายในระยะเวลา สอง วันทำการ รหัสการสมัครสอบนี้ใช้สำหรับล็อกอินเพื่อติดตามสถานะการสมัคร อาทิ ตารางสอบ แบบฟอร์มเข้าห้องสอบ ผลสอบ รวมถึงประกาศต่างๆ และยังใช้ล็อกอินเพื่อสมัครสอบในรอบถัดไปด้วยนะคะ จากนั้นให้ผู้สมัครจัดส่งเอกสารประกอบต่างๆ มายังวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เพื่อยืนยันการสมัครสอบต่อไปค่ะ
สำหรับผู้สมัครที่มีรหัสผู้ใช้อยู่แล้ว ให้ผู้สมัครเลือกเมนูสมัครสอบ จากนั้นให้คลิกสมัครสอบในส่วนที่สอง ตามระดับหลักสูตรของตนเองค่ะ จากนั้นให้ล็อกอินด้วย Username และ Password ที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่ค่ะ ผู้สมัครสามารถยื่นใบสมัครสอบตามรอบต่างๆได้จากเมนู ยื่นใบสมัคร จากนั้นสามารถเลือกสมัครสอบตามรอบที่ต้องการได้เลยค่ะ แล้วกรอกรายละเอียดในใบสมัครสอบให้ครบถ้วน
วิทยาลัยจะจัดสอบปีละ สี่ ครั้ง ผู้สมัครที่ไม่ผ่านการสอบคัดเลือก วิทยาลัยจะจัดเก็บผลสอบในรายวิชาที่ผ่านไว้ให้ ผู้สมัครสามารถนำผลรายวิชาที่ผ่านมาใช้สมัครสอบในรอบถัดไปได้ โดยให้สมัครสอบเฉพาะรายวิชาที่ไม่ผ่านเท่านั้น แต่ผลสอบนี้สามารถใช้ได้เฉพาะปีการศึกษาเดียวกันเท่านั้นนะคะ สำหรับในกรณีเก็บผลคะแนนสอบให้ผู้สมัครนำส่งหลักฐานผลสอบผ่านที่สามารถพิมพ์ออกมาได้จากระบบ รวมทั้งใบสมัครและหลักฐานการชำระค่าธรรมเนียมมายังวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เพื่อยืนยันการสอบต่อไปค่ะ สำหรับการติดตามสถานะการสมัครและประกาศต่างๆ ผู้สมัครสามารถติดตามได้จากเอกสารติดประกาศที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์และทุกช่องทางออนไลน์ของวิทยาลัย และยังสามารถล็อกอินด้วย Username และ Password ได้จากหน้าจอนี้ค่ะ
ผู้สมัครสามารถติดตามสถานะได้จากเมนูติดตามสถานะการสมัคร ในหน้าจอนี้เมื่อผู้สมัครได้รับการออกเลขประจำตัวแล้วเรียบร้อย สามารถตรวจตารางสอบของตนเองได้ตามประกาศของรอบสอบนั้นๆ อ้อ ก่อนวันสอบ อย่าลืมพิมพ์บัตรประจำตัวผู้สอบและใบเข้าห้องสอบติดตัวมาด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสมัครสอบผ่านเว็บไซต์ของเรา เหมียนบอกแล้วว่าการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทำได้ง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้วคลิกเท่านั้นเอง และหวังว่าเราจะได้เดินสวนกันเร็วๆนี้ที่นี่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เรารีบมากันนะ พวกเรารอคุณอยู่ค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับอ่าโอเค อ่า ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็น้องๆที่ อยากจะลองมาดูว่า ภาควิชากีตาร์ของ ดุริยางคศิลป์มหิดลเนี่ย เราทำอะไรกันบ้างนะครับโอเคก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับ ก็คือผมจะเป็นผู้นำเสนอ ข้อมูลต่างๆให้กับพวกท่านในวันนี้นะครับ ผมรัฐนายบำเพ็ญอยู่เป็นหัวหน้าภาค วิชากีตาร์คนปัจจุบันครับ ก็วันนี้มีสมาชิกในภาควิชามาด้วยนะครับ ก็ ก็จะมีอาจารย์สุวิทย์ นี่ทางนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์ เจจำนง ครับแล้วก็อาจารย์เกียรติก้อง ครับแล้วก็หน้าเห็นหน้าค่าตาอยู่บนนี้ด้วยนะฮะ อาจารย์เกียรติก้องกับอาจารย์เจจำนงเนี่ย ท่านจะสอนอยู่ที่แผนก Young Artist หรือว่าในระดับ Pre-College ของเราที่เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าก็มีนักศึกษาระดับปริญญาตรีของเราเนี่ยไปเรียนกับ พวกเขาบ้างเหมือนกันนะครับ โอเคก่อน ต่อมาโอเค ก็อยากจะโฆษณานิดหนึ่งว่านะครับหลักสูตรดุริยางคศาสตร์ บัณฑิตนะครับ แล้วก็ หลักสูตรระดับปริญญาโททั้งหมดของวิทยาลัยเนี่ยได้รับการรับรองนะครับโดยมูซิกซึ่งเป็นองค์กรอิสระนะครับทำหน้าทำงานเกี่ยวกับการประเมินผลพวกโรงเรียนดนตรีต่างๆโดยหลักๆแล้วเขาจะประเมินที่ยุโรป ทีนี้ เมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาทางวิทยาลัยเราก็ส่งหลักสูตรดังกล่าวนะครับเข้าไป ให้ได้รับการประเมินด้วย ซึ่งก็ผ่านทั้งสองหลักสูตรนะครับ ก็อยากให้ท่านมั่นใจในคุณภาพของเรานะครับ ก็แนะนำวุฒิการศึกษาอะไรนิดหน่อยละกันครับ ก็คืออาจารย์สุวิทย์เนี่ย เป็นผู้ก่อตั้งภาควิชานี้เลยนะครับ คือผมเนี่ยเป็นนักศึกษา รุ่นหนึ่งของ ภาควิชาด้วยนะฮะ ก็มีอาจารย์สุวิทย์ที่ท่านจบมาจาก American Conservatory นะครับ แล้วก็เรียนกับพอลเฮนรี่ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอังเดรซิโกเวียนะฮะ แล้วผมก็ได้รับประโยชน์มากๆแบบจากการเรียนกับอาจารย์สุวิทย์นะครับ จนสามารถไปเรียนต่อ ได้อย่างไม่ค่อยมีปัญหานะครับ อาจารย์ท่านต่อมาคืออาจารย์นรินทร์โกเมนตการนะครับ วันนี้วันนี้ท่านไม่สะดวกมาด้วยนะครับ ก็ จบจากที่เกษตรแล้วก็มาเรียนโทที่มหิดลนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ประจำของเรามานานนะครับส่วนผมก็ <laughs> คุณภาคนะครับเรียนจบที่ดุริยางคศิลป์เหมือนกันแล้วก็ได้ทุนกพนะครับไปเรียนต่อโทเอกที่ U of Miami นะครับสหรัฐอเมริกานะครับก็จบมาทำงานได้ เจ็ดกว่าปีแล้วครับ ก็สังเกตกล้องนะครับก็เป็นศิษย์เก่าของเราเหมือนกัน เรียนตรีจบที่นี่แล้วก็ไปเรียนตรีต่อที่เนเธอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ล่าสุดเพิ่งจบปริญญาโทจากที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมา ส่วนอาจารย์เจจำนง ก็จบการศึกษาจากที่เยอรมันนะครับ ซึ่ง นี่คือทีมงานคุณภาพของเรา <laughs> ทีมงานคุณภาพของเราซึ่ง อ่าโอเค ซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับในการผลิต นักกีตาร์ แบบ young blood นะครับสู่ วงการกีตาร์และวงการดนตรีในประเทศไทยนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่ทราบว่าท่านผู้ปกครองหรือว่าน้องๆที่ได้ไปดูตาม พวกงานกีตาร์ festival หรือการแข่งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นนักเรียนของเราเนี่ยนะครับไปแข่งขัน แล้วก็ได้รางวัลมามากมายนะครับ หลายปีติดต่อกัน โอเค มาดูคร่าวๆวันนี้ก่อนว่าเข้ามาเรียนอะไรกันบ้างจริงๆมันมีวิชาเยอะกว่านี้นะครับ คือถ้าเกิด มันจะมีโครงสร้างหลักสูตรเนี่ยซึ่งอันตรงนั้นเนี่ยเราไปดูกันได้ในในเว็บไซต์ของวิทยาลัยนะครับมันก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหน่วยกิตแต่ว่าวันนี้ก็อยากจะแนะนำวิชาที่ที่เกี่ยวข้องกับกีตาร์นะครับเพราะว่าน้องๆที่สนใจเนี่ยนะฮะก็คงอยากจะรู้ว่าเราเรียนอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือวิชาที่เป็นแบบปฏิบัติเครื่องดนตรีเอกนะครับก็จะมีทั้ง ชั่วโมงปฏิบัติเดี่ยวนะครับก็เรียนตัวต่อตัวกับอาจารย์ แล้วก็จะมี วิชาปฏิบัติเดี่ยวชั่วโมงที่สองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะ เรียนเป็นกลุ่มเรียนกับเพื่อนร่วมรุ่นของเรานะครับกับ อาจารย์ที่เรา เหมือนกับ มอบหมายไว้ว่าเอออาจารย์ท่านนี้สอนปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะเป็นอาจารย์เกียรติก้องสอนใช่ไหม ปีสองอาจารย์เจตจำนงปีสามอาจารย์สุวิทย์นะครับปีสี่ผมก็จะสอนนะซึ่งเนื้อหาในการเรียนชั่วโมงที่สองเนี่ยก็จะหลากหลายกันไปบางทีเราก็อาจจะแบบ มาฝึกซ้อมเทคนิคบางอย่างด้วยกันใช่ไหมแต่ว่า เทอมที่แล้วเนี่ยมันมี เรื่อง